ขอคุณแม่ก่อนครับไปขอคุณแม่ก่อน เอาขอดูนกอ๋ออ๋ออ๋อครับผมเก่งจังเลยดูนกขอดูนกในมือถืออ่ะแม่เปิดละ เอาไหนไหนไหน เดี๋ยวนะแม่กดรหัสกันนะ รหัสอะไรนะ อืมมาแล้วนกมาแล้วครับครับรอแป๊บหนึ่งใจเย็นเย็น โอ้ไม่มีอินเทอร์เน็ตแฮมลืมเปิดเน็ต มาแล้ว นกนกน้อย นกน้อยมาแล้วรอแป๊บนึงนะคะคุณชายค่ะ ไหนนะดูนกมีไหนนะ นกมาแล้วค่ะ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 ยังไม่ทันเปิดเลย โอ้ โฆษณาแหมแล้ว มั่งก่อน ยังไม่มีนกเหรอลูกโอ้ดมดม มาแล้ว มาแล้วลูก ขอเสียงหน่อยแม่ เสียงนกไม่มี ขอบคุณคุณแม่ก่อนเนาะ มาขอบคุณคุณแม่ก่อน ขอบคุณคุณแม่ก่อน อ๋อขอบ
ว่า กรรมทางใจมีโทษมากกว่ากรรมทางกายและกรรมทางวาจา ข้อความจากอุปาลิวาทสูตร คำโปรย คนที่ไม่มีความอิจฉาจะอยู่เย็นและนับถือตัวเองได้อย่างน่าอิจฉาเป็นที่สุด มุมมองอันควรได้จากพุทธพจน์ ความมีรูปงามและความขี้เหร่เป็นพลังครอบงำที่ยิ่งใหญ่ ดึงเอาทั้งชีวิตของมนุษย์ให้หลงจมอยู่กับเงาตนเองในกระจก และหลงมองออกนอกตัวด้วยความติดใจ วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างหน้าตาคนอื่น แค่หัวข่าวดาราดังดูน่าเกลียดหน่อย ก็อาจเป็นเรื่องซุบซิบไม่รู้จบได้ ทำไมต้องมามัววิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ปั้นแต่งกันตอนเกิดไม่ได้ จะมองกันที่คุณค่าหรือแข่งกันที่ความสามารถหน่อยไม่ได้เหรอ ความจริงก็คือ พี่ป๋า
นอกบ้านไม่ได้ จะมาเอาน้องเข้าบ้าน เอาธกสเข้าบ้าน เอาธกสเข้าบ้าน ไปลูกไปเอาน้องเข้าบ้านลูกไป รักน้องนะลูกนะ รักน้องไป น้องเข้าบ้านลูกน้องเข้าบ้าน ออมสิน ธกส ไป เอาน้องเข้าบ้านลูกไป น้องเข้าบ้านเนาะ ดูไป เอาน้องเข้าบ้านเอาน้องเข้าบ้านไป เข้าบ้านสิ บอกน้องด้วยลูก บอกน้องว่าเอาน้องเข้าบ้าน เฉาก๊วยกับออมสินน้องเข้าบ้านลูกไป เข้าบ้านไปธกสเข้าบ้านลูกไป ไป ธกสเข้าบ้าน ธกสเข้าบ้าน น้องจะออกไปไหนไม่ได้เลยพวกนี้ ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเห็นไหมน่ะพี่เขาบอกให้เข้าบ้านไป เออไป ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน เฉาก๊วยบอกว่าน้องเข้าบ้านสิเฉาก๊วยบอกน้องเข้าบ้าน อืมน้องก็แกล้งเฝ้าอยู่นั่นแหละลูกเฝ้าอยู่นั่นแหละ เฝ้าเลยเฝ้าเลยลูกเฝ้าเลย เช้ามานะคะทั้งนกทั้งหมาทั้งแมว นี่มันเป็นสวนสัตว์ไปแล้วนะคะอ่ะทำไปความสุขของเราเนาะ ไปเข้าบ้านทอง
โอ้ยเน่เน่เน่ดุไม่ตบแม่เหรอ ไหน พี่เปาคะ เน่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  ดุนะคะเราน่ะ พี่เปาคะ พี่เปาคะ โอ้ยดุแม่โอ้โห ทำยังไงอะ ดุแม่ทำไมอย่างนั้น โอ้ย อย่ากลาง คุณชาย นี่ดูหูก็มีอยู่นิดเดียวอะ อย่านะ เนี่ย หืม ไม่เอานะไม่ทะเลาะกันนะ นี่เปิด ไม่เอาไม่ทะเลาะกัน คืนดีกันเร็วคืนดีกัน เดี๋ยวรักกันรักกันทำไงลูกรักกันทำไงดูนกไหม ดูนกไหมคะ มาเร็ว พี่เปามาดูนกมาลงมา อ่ะพี่เปาคนเก่งดูนกไหมลูก มาเร็ว ไม่ทะเลาะกัน ดูนกไหมคะมาเร็ว คนเก่งมา มาเร็วมาดูนกเร็วลูกมา อ่ะแม่เอาไว้ตรงนี้อ่ะ ใครบอกว่าทะเลาะกันลูกรักกันสิ มาเร็วค่ะ หาแม่มา นั่งลง ดูเรียบร้อยลูก ดูเรียบร้อย เราไม่ตบจอนะลูก เราไม่ตบจอ ค่ะ ดูเรียบร้อยค่ะ เก่งค่ะ ไม่มีอะไรทำจะตบน้อง ค่ะ ดูเรียบร้อยนะคะ <coughs> งอนกัน โอเคไหมคะ คุณชาย คุณชายดู อยากดูนก นี่เหรอลูก เขาอยากดูนก ขอคุณแม่กันมา ขอคุณแม่ก่อน อ๋อ จ้ะจ้ะ เก่งจ้ะ แล้วไม่เปิดให้ดูนะ ดูนกใช่ไหมลูก โอ้ย แสนรู้จริงๆ เวลาอยากดูก็มาก้มๆเงยๆ ขอดูโทรศัพท์ ไหนนกมีไหนลูก นกน้อยอยู่ไหนนะ โอ้โห นกน้อยอยู่ไหนนะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มีโฆษณา เดี๋ยวก่อนนะลูก เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โอ้ จ้ะจ้ะจ้ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ นกมาแล้วครับ เอาละค่ะ นั่งลงค่ะ อ่ะ นั่งลง ไม่มีเสียงเหรอ หาเสียงอีก โห แม่เสียงมาถึงนั่ง นั่งดูค่ะ นั่งดูค่ะ นั่ง นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ เนี่ย เน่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 แอบดู แอบดู แอบดู พร้อมบวก พร้อมบวก อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว อาบินหนีไปแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ นี่ไงลูก นี่ไง เห็นไหมนะ นกน้อยๆเนี่ย เห็นไหม อืม
นะคะ เด็กๆจะมาทัศนศึกษา เที่ยวเล่นโลกกว้างนะคะ ตามคุณแม่นะคะ คุณแม่จะมาอึนะคะ มาอึใต้ต้นไม้คุณลูกนะคะ ก็รอคุณแม่อึนะคะ โอ้โหนะคะ ดู ดูนะครับ คุณลูก คุณลูกทำท่า ทำท่าเหมือนคุณแม่เลยบ่ลูก หืม ว้าย คุณแม่อึ อ่ะอ่ะ คุณแม่อึนะคะ โอ้โห คุณลูกก็มองคุณแม่ อื้อหือ อันนี้เป็นพี่ชายท้องสอง ชื่อมีทองนะคะ ตอนนี้เด็กๆตามคุณแม่นะคะ เพราะคุณแม่จะพาลูกๆนะคะ มาวิ่งเล่น ในสวน คุณแม่ นี่จะพาลูกๆไปไหนกันลูกฮะ พาลูกๆวิ่งเล่นบ่ลูกฮะ ฝอยทอง นี่ นี่ พาลูกๆวิ่งเล่นในสวนอยู่นะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ วิ่งเล่นในสวนอ้าว ทำไมเข้าบ้านเร็วจังฝอยทอง อันนี้นะคะ ตัวดำๆนี่นะคะ แมวดำนี่จะเป็น คุณพ่อของเด็กทั้งสามตัวนะคะ แต่ไม่มีใครนะคะ ได้เชื้อพ่อสักตัวเลยนะคะ จะได้มาเชื้อแม่ หมดทั้งสามตัวนะคะส่วนลูกๆก็มาหาคุณพ่อ
นอนแบบนี้จะปิดประตูยังไงเนี่ย ดูนี่เนี่ย อุ้ยหนีบขามันอะ ไอ้อ้วน ดูเหล่มองดิ เอาแล้วปิดประตูห้องไง คนเขาจะเข้าห้องเนี่ย อืมเขาเข้ามาเลย ดูไอ้อ้วนนี่นะดูไอ้อ้วนนี่นะ พูดแล้วไม่ฟังนอน นอนอ้าอย่างเงี้ยดูดิ จกพุงแม่งเลย จกพุงแม่งเลย จกพุงมันก็ไม่ตื่นนะ จกพุงมันก็ไม่ลุกนะดูสิ ดู อืมอืมอืมดู <laughs> เฮ้ โอ้ย เรานอนต่ออย่างเงี้ยได้ปิดประตูยังไงเนี่ยมันนับตีนลุก แล้ว ฮัลโหลตื่นค่ะ ฮัลโหลตื่น ตื่นค่ะ ตื่น ฮัลโหล ได้ยินไหม ลุกอะไร ทำยังไงกับแมวตัวนี้เนี่ย เขาจะเข้าห้องแล้ว ลุก ลุก อืม <laughs> มันมีสติไหมสติสติอยู่ไหมมีสติอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหล ดันไปก็ได้วะ ดันไปอ่ะ ดูความอ้วนของนาง
พาไปดูบ้านของ เด็กๆกันนะคะ ทองหยิบทองหยอดแล้วก็ทองม้วน ตอนกลางคืน เขาพาลูกไปอยู่ไหน เอาเร็วๆตามแม่ไปลูกไป แม่พากลับบ้านแล้วไป ไปเร็วๆเร็วๆหุ่นหนุนหนุนแม่เรียกแล้วนั่นไป ทองหยิบทองหยอดไปนั่นแม่เรียกแล้วไปนู่นนู่นนู่นแม่เรียกแล้วไปไปไป ไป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 พอแล้วไม่เล่นลูกไป ไปเร็วๆไป นู่นเห็นไหมแม่มาตามอีกแล้วนู่น ไป นู่นนู่นแม่มาตามแล้วลูกไปไปกับแม่นะลูกไปไป เออ ไปเร็วๆไปเร็ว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 ไปไปเร็ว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  ไปเร็ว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 กลับบ้านกลับบ้านแล้วนะ แม่ปุ้งจะพาลูกกลับบ้านแล้วนะนี่นะคะ คือเป็นห้องเก็บของนะคะ อ่าที่ไม่มีใครอยู่ก็เลย ให้น้องๆเขามาอยู่ ตรงนี้นะครับอ้าวอ้าวอ้าวเลยบ้านแล้วลูก เลยบ้านนะเด็กๆอ่ะแม่คุณแม่เรียกลูกเข้าไปไปเร็วๆ ไปทองหยิบทองหยอดไปลูกไป ไปเร็วๆเร็วรอดได้ไหมนี่ไปไปเข้าบ้าน ไปเร็วๆ ไปเร็วๆไปนอนได้แล้วพาลูกกินนมได้แล้วไป หมดเวลาเล่นแล้วไปเออทั้งสามตัวเลยแหละ ไหนที่นอนหนูอยู่ไหน ที่นอนหนูอยู่ไหน อ้าว อ่าคุณแม่นอนให้นมลูกทำไงลูก อ่ามาตามแล้วกลับบ้านไปลูกไปค่ำแล้วเด้อแม่จะให้นมแล้วลูกไป ไปทองหยอดไปลูกไป แม่มาตามแล้วไปไปหาแม่นะลูกเนาะไปพาลูกกลับบ้านนะดึกค่ำแล้วไป ไปลูกไปตามแม่ไป ไปลูกไป กลับบ้านเนาะไปไปไปคุณแม่พาลูกไปเลยลูกไป คุณแม่ไปเดินเดินพาลูกไปเร็วๆไปกลับบ้านนะลูกเนาะไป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 ลูกไปตามแม่เร็วๆทองหยิบไม่จอดลูกนุ่นแม่ไปนู่นแล้วลูกไป ไป นู่นแม่มามองแล้วนู่นนู่นไปตามแม่ไปเร็วๆ ไปเร็วๆตามแม่ไปลูกไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆแม่รอแล้วนั่นไปเร็วๆตามแม่ไปเข้าบ้านไปเร็ว